梦多么珍贵，几分憔悴。青丝恋不过山花一碎，山影斜阳天水。
คนวันนี้เซอยากจะพามาดูรถสวยๆ ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนกันนะคะ มาดูคันแรกกันเลยนะคะว่าตัวนี้เป็นรถอะไรนะคะ เป็นรถ Mazda 3 ปี 2018 นะคะ ราคาขาย 449,000 บาทนะคะ ผ่อน 8,600 6 ปี 72 งวดนะคะ และมาดูตัวที่ 2 กันนะคะ ตัวนี้เป็นรถ Toyota Yaris เป็นรถปี 2018 นะคะ ราคาขายจะอยู่ที่ 369,000 บาทนะคะ ตัวนี้จะผ่อนอยู่ที่ 7,000 บาท 6 ปี 72 งวดนะคะ และมาดูตัวสุดท้ายกันนะคะ Suzuki Swift ตัวนี้เป็นรถปี 2019 นะคะ ราคาขาย 379,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ที่ 7,200 6 ปี 72 งวดนะคะ ทั้ง 3 คันนี้เป็นไงบ้างคะ สวยไหมคะทุกคนสำหรับลูกค้าท่านไหนที่มองหารถใช้งานมองหารถประกอบอาชีพนะคะ ลูกค้ารับเงินสดไม่มีเครดิตเงินเดือน 15,000 สามารถออกรถกับทาง Easy Car ได้นะคะ และตัวที่ 2 ลูกค้ามีเครดิต รายได้ 10,000 บาท สามารถออกรถกับทาง Easy Car ได้คนเดียวเลยนะคะ โปรโมชั่นของเราใช้เงินออกรถเพียง 100 บาท Easy Car ของเรามีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจอยากชมรถสามารถแวะเข้ามาชมที่โชว์รูม Easy Car ได้เลยนะคะ ทั้ง 3 สาขาค่ะ วันนี้เซลล์แอขอลาไปก่อนค่ะ